โอ้ยเจอเรียมมามองว่าท่านเลยวะ
เฮ้ย
เออ
เออไม่ยานดอก
คิดเห็นหยัง
โอ้กินสองตัว ตาบ
เอา โอ้ย
ซื่อบื้อครับดี
ตาบ
ต่อถิ่มกัสนะไอเสือต่อถิ่มเลย ต่อถิ่มกัสนะ
เฮ้ยมันเป็นมันน้ำแหนม
ถ้าไม่มี
ตายเดี๋ยวตัวหนึ่งนะพี่อีกตัวหนึ่งเลยนะ
เรียนหรือเปล่า
อืม อ่ะตัวนี้ไหนวะ ซอส
อย่า
อยากติดต่อเนี่ย
เอา
เข้าไปเพียงยังสั่นไอเสือ จับกิน จับกิน
ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง
นี่เนี่ย
ไม่มีตัวอย่าง อย่า
ไล่กินอีกตัวหนึงอ่ะไล่เลย ไล่เลยเออ ไล่กินสองบาทนี่อย่าไปหาเห็ดใด เอาเขาก็เข้าตัวอันนี้ก็บ่เข้าฮอตกินเขาเนาะ
อ้าว
ยาย
โอ้
นี่หยังวะ
ไม่มีตัวอย่าง
โอ้เพ่อะไรเก่งเอ้ยมึง เอาหมากนะออกมาหมากนะย่างมาเขาฮอตเออมาโลด
ออกมาหยังออกมาพี่เลย
เฮ้ยอย่ามา
อยู่
โว้ย
อันจ้องอยู่นี่
ลองเบียงมาเลี้ยม วันนอกเนี่ย
ขาทีมเลยเฮาได้เปรียบ
เออไม่ได้เบียบดอก เขาฮอด
นี่
ขนาดเลี่ยมๆเลยเนี่ย
กูท่านออกเรียมกูซื้อได้นี่เรียมกูท่านออกรู้
ออกมา
บอกเอายายออกก็แล้ว
ไปทางไหนเนาะ
จัก
ง่วงว่าท่านเหรอ
ไอ้นั่นล่ะ งึกงักงึกงักอะไรงึกงักเหรอยาถอยยัง เกลือยังเลย
เกี่ยวไอ้พ้อง
เอ้า
ลงมาลงมาไปต่อเขา
ยาเดินดิเลี่ยมบ้านนอกเนี่ย ยาไป กินสอง กินสองอีก
กินสอง
อุ้ยงูเนาะ
แง่ออกรถ
ไปเนาะ
เออให้เขากินสามอ่ะ
เอา
เอา
กินก็ฮอตตัว
กิน
กินก็ฮอตเออ
มาบ่ฮอดดอก
ฮอตวะ
ห่วยอ่อนกับอ่อนเนี่ย
นี่ยังวะ
โอ้ยอ่อนกับอ่อนเนี่ยเนาะ
เลี่ยมคือซ่าแท้มือนี่
อ่อนเนาะ ดึงยิงเสียนมันหนวดเนี่ย
มันเบิด ดึงไปดึงมาเป็นรูปหัวใจไว้นะจงไว้เป็นรูปหัวใจเดี๋ยวแต่สิเฮ็ดไปดิ
บอก
เอายิงมันกันน่ะห่วย
ดึงก็ได้หลักล้านนะ อืม
เอา
กักไว้
นั่นละ
โอ้ ตัวยาง
ลงมาลงมามาดากูลงมาลงมาตรงพี่ลงมาสายตรง
อยู่หามันยางนะแล้วมันออกก่อนมัน
มันก็ย่างเมื่อไหร่กินคือเขา
เนี่ยมันสิจะอะไรมาใส่เนี่ยเดี๋ยวมันไม่ตัวยางเลยนี่ นี่
มาพี่มาเออไปพุ่นละ
นี่ มันจะไปใส่ไป
คือหมดหลายเลยวะ
มันสิเบิดหลายแท้
มันจะไปใส่ไป
คือหมดหลายเลยวะ
มึงมาไหนกูกินฟรีเอา กูเขานี้บาด
เอาฮอต
โอ้โลกคือหมดหลายเลยวะ
มันก็เข้าฮอตตัวเนาะ เออเอาหั่นละ
นี่ กินทั้งไหนยังสิเบิดวะ
ไปจับด่างกันเลย
จับนี้บาดนี่
เออ เออได้ตามซ้ำ
นี่
เบิดบักเข็งอ่อนนี่ดิมึง
โอ
ดัง้ปึงในสนะบัด
ดำดำแหนมดำแหนม
ดังปืนเนี่ยเด้
ดังปึงแล้วเนาะ หนูดังปึงขึ้นปึงขึ้นแล้วคำสนะนั่นจักดังปึงบ่เอาว่าดังปึงบ่
เออ ปึ๊บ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 เนี่ย
เออปึ๊บปึ๊บ วันนี้ลุงบ่อยู่
เอ้ยเอาเลยวะ
วันนี้ลุงบ่อยู่
ห่วย
เย้นั่งเบิ้งไฟหัวแล้วป่านนี้
อย่า เฮ้ย โอ้ไม่เดือด
ซุมเจ้าก็โง่เนาะเล่นกันสองคนก็โกงกันแล้วก็ว่า
เอา
นี่ยัง เอาไม่มี
อ๋อ
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
อะไรของมันวะ กูแดกมึงนะ มึงขยับกูแดกเลยนะ มึงไม่มีตัวอย่างเลยนะ มันมาใส่ได้ปะ อ้าว
ไป
อ่า
เฮ้ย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 
อ่า เอ้ย
เอาสิครับเอาสิครับ
เจ๋งยังตัวใดมาเจ๋ง
นี่ดิ
โอ้โห พี่จะกระจายเลย
เขากิน
เอาเขานี้
เออมีตาเดียวนะ
สองนะครับมา
กินพี่ก่อนกินพี่ก่อนเออกิน
เดี๋ยว มันเขากินตัวนี้
เออ
เออกะยามันเฮากินพุ่นก่อนเออ
เอานี้ออกในมือออก
เอากิน
อ๋อก็กินไปพุ่นบาทเลย
เอากินที่ล่ะกิน
กินกินกินเฮากินเฮากิน
เอามันคือฉลาดแต่ว่า
มันสลัดดอก เขาฮ้อนเฮาเขาก่อนมันเลย
เอางูอีกแล้ว
เอาไอ้บักโง่ไอ้ใส่สมองมันคือโง่
เฮ็ดเป็นบ่น้อเอาเฮ็ดเป็นบ่น้อเอาเฮ็ดเป็นบ่
มันคือโง่เท่วะ
เออ
น้อเอาเฮ็ดเป็นบ่น้อเอา
มันคือโง่เท่วะ
เฮ็ดเป็นบ่น้อเอา
เดี๋ยวมันสองทาง
ฮะ
มันสองทาง
มันคือโง่เท่วะ
เออเฮ็ดเป็นบ่น้อ
มันคือโง่เท่วะ
เดี๋ยว
อืม
หนึ่งสองสาม
อย่าใจเย็นดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้เขาคิดหน่อยดิ
มันเหลือกินทางนี้อยู่แล้ว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหก
มึงก็จับนี่ก็ซื่อๆนี่ก็พอ
นะเอาเรื่องเขาด้วย
เจ็ด แปดเก้า20
จังไรก็ชนะที่3-2
ชนะอะไรมึงชนะอะไร ชนะ
แทนที่จะให้เขากินมึงก็ไล่กินตัวนี้แล้วก็แล้วเมื่อกี้
นี่ ชนะคือเขา นี่เนี่ย
มึงจะเดินไหนเอ้าชิบหาย
เอานี่
โอ้
เก่งครับ
เรามันเทพไง
เทียบดูนะ
ไม่ใช่ หมายถึงเขา
ใครวะ
ไม่ฟัง หูไม่ดีไงอายุเยอะแล้วไง
ไปบังดู
11 โมงแล้วเหรอ
เพิ่งจะเที่ยงเอง
มา11 โมงได้ไงวะ
หักขา
โอ้โห
สัวกี่ทีนะคน
เหรอ
นั่นละถูกต้อง ต่อมันเลยถือสองคือเขาเจ้าซื่อๆเบิดเอาสามเก่งเอาสามหำเออ
ไม่สน ไม่สน
1 2 3
ไม่สน
เฮ้
ถือใจ
ยกีนี้อะไรวะ ไอ้กีนี้อะไรวะ
โอ้ไม่ไปจะไปทางนี้เหรอ
อะไรคือ1 2 3อะไร
อย่าหนีอย่าหนีนั่นละ
ไม่ไปเหรอ
ไปหันละถูกต้อง เขากิน ไปเขาฮอตพุ่นโอ้บ่ไปเขาฮอต เฮ็ดคือสิได้กินเขา
อย่าเฝ้าเดินดิเหรอ
เฮ้ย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 
มันต่ำมันนี่มันต่ำมันนี่ มันต่ำมันต่ำมันนี่
อย่า บ่แม่ดอกมึงอยู่นี่มาตามมึงมาโดดขามมาเลยกูเห็นอยู่ ว้าย
เอา
เอา เอา
มาพี่เก่งมาพี่
เฮ้ยมันน่าจะตาย
ก็ตายก็จับกินตัวเนาะฮอตเนาะสู้ตายเลยเนาะ
แม่นบ่
แมนด้วยเขาอยู่ตายเนี่ย
โว้ย
อิหยัง
เฮ้ยชนะสาย
โอ้ยยังไปไล่เขาอยู่ทรมานเขาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสีด้วยเราอ่ะจะโกงทั้งทีก็โอ้โหตายแล้ว
เอา ไปหันมาใหม่ซะพี่
กูอยู่พิษขางวะ
หันใหม่เลย
นี่ดิเขาอ่อนใช่ไหม
อ่อนไหล
เด่นซุปออนอ่อนเลยสิเลย
ขนาดนั้นขาเดียวเนาะเนาะโอ้ยจักสิวางงูสิวางในกี่วะ ยังเหลือขายังวะ โอ้ย ไปกินซะว่าแล้ว เฮ็ดหยัง หมุนไปที่กบเนี่ย
สิมาอย่าง
อย่าไปหันได้ถือสามได้
กบ เฮ้ยมุงไว้นะเอา
ถือสามไปหัน
จะไปเสียละมันมีดอกไอ้รถเปลี่ยน
ลายตัวอยู่ห้องเราเดี๋ยว อ่ะมันสิมาเฮ็ดหยังไง หั่น เอา
เคยเห็นอย่าง
จักแล้วไปเรียนแล้วมันคือเอียนอยู่แบบนี้ มาหยังก็ว่า
หนีหนียายมันกินหนีหนีหนีโอ้
นี่ มันสิพาเฮ็ดหยังถึงนี้
เอา ต่างคนต่างกักแล้วตายแบดเลยเนี่ย
เข้าไปดิย่าง
เอา
มัน
เข้าไปนี่ย่างเข้าไปเลย เออ
เอาละ
มันย่างเดี๋ยวยักตาสองตาเอา
อย่า
กิน
เอาเลย
กินกินกิน ไล่กินอีกไล่กินฟรีก่อนเออ
น้อยเฮ็ดหยังเขา
เนี่ย
แก้ไขบ่ได้ดอกเล่นอ่อนๆจังซี่ต้องฝึกอีกนะ
กินสองกินสองเลือกกินสองเออเลือกที่จะกินสอง กินไปอุดไว้เออ ว้าย
หักขาเลยเก่งหักขา
หักขาไหม
เออหักขาเอ
ย่างไหมมัน
อย่างบ้านบาทนี่ ย่างไว้แต่ใดบาทนี่ <laughs> มันเป็นแผน
เจ้าคือมากินเจ้าของได้ยัง
หักขากูไปเลยเด้เนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้สินะมันว่าแผนนะเอา
กินสอง
โอ้ยเอานะเอามา